ผมต้องกราบเรียนงี้ก่อนนะครับว่า สิบสี่ ตุลาเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ มีประชาชนจำนวนหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นหลังๆเนี่ย เอา สิบสี่ ตุลากับ หก ตุลามาผสมปนเปกันจนยุ่งเหยิงไปหมด เรียกเป็น สิบหก ตุลา สิบหก ตุลาไม่มีนะฮะ สิบหก ตุลาไม่มีนะครับมีแต่ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก แล้วก็ หก ตุลา หนึ่งเก้า นะครับ สิบสี่ ตุลาเกิดขึ้นก่อนครับ หก ตุลาเกิดทีหลังครับ สิบสี่ ตุลาเกิด สองห้าหนึ่งหก หก ตุลาเกิด สองห้าหนึ่งเก้า ครับ คราวนี้เนี่ยแต่วันเนี่ยนะฮะ หก ตุลา มาถึงก่อนฮะตามปฏิทินเนี่ยต้องมาถึงวันที่หกก่อน และค่อยถึงวันที่สิบสี่ เพราะฉะนั้นในรายการทีวีในรายการวิทยุหรือหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ย ก็มีความจำเป็นในการที่จะเขียนถึงหกตุลาก่อน นะครับแล้วค่อยไปเขียนถึงสิบสี่ตุลาทีหลัง ซึ่งอันนี้สำหรับคนซึ่งเข้าใจภูมิหลังหรือปูมประวัติศาสตร์ของสิบสี่ตุลาหรือปูมประวัติศาสตร์ของหกตุลาชัดเจนเนี่ยก็จะไม่สับสน แต่หากคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ยากที่จะทำความเข้าใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกเอาวันนี้ฮะวันที่เก้านะครับตุลาคมเนี่ยมากราบเรียนท่านในเรื่องนี้โดยต้องเรียงเรื่องก่อนนะครับว่าเราต้องเรียงเรื่องสิบสี่ตุลาก่อนแล้วค่อยนำไปสู่หกตุลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบสี่ตุลาเริ่มอย่างนี้ครับคือจอมพลสฤษดิ์นี่เขารัฐประหารยึดอำนาจโค่นจอมพลปนี่เป็นแบบฉบับเลยนะฮะ จอมพลสฤษดิ์เขาบอกว่าเขาจะไม่รัฐประหารนะฮะเขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันวัดรอยเท้านายเป็นอันขาดแต่เขาทรยศหักหลังนายครับเขากลืนน้ำลายตัวเองฮะ บรรดาจอมพลทรราชทั้งหลายนี่บรรดาทรราชทั้งหลายนี่เขาจะพูดกับประชาชนแบบหนึ่งแต่เวลาทำนี่ทำอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจอมพลสฤษดิ์นี่เป็นแบบฉบับที่อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับช่วยจำประวัติศาสตร์อันนี้หน่อย พวกที่บอกว่าจะไม่รัฐประหารไม่รัฐประหารนะไม่โค่นล้มไม่โค่นล้มอะไรต่างๆนี่นะครับเอาเข้าจริงพวกเขานั่นแหละเป็นคนที่โค่นล้มก็ไปดูสิครับบิ๊กบัง นะครับสองห้าสี่เก้าเนี่ย นะแถลงซ้ำไม่รู้ตั้งกี่หนกี่ครั้งนะครับว่าจะไม่มีวันที่จะไปโค่นล้มนายกทักษิณเป็นขาดสุดท้ายเป็นยังไงครับจอมพลสฤษดิ์นี่ไงฮะ หนังสือพิมพ์ไปถามเขาหลายครั้งนะครับว่าคุณจะรัฐประหารไหมเขาบอกว่าผมไม่มีวันที่จะลบรอยเท้านายผมไม่มีวันที่วัดรอยเท้านายเป็นอันขาดสุดท้ายเขา โค่นล้มจอมพลปและจอมพลปนี่ต้องระเหตุระเหเร่ร่อนแล้วไปตายเอาต่างประเทศนะครับและจอมพลสฤษดิ์นี่แหละ ที่ทำให้ คณะราษฎรเนี่ยปิดฉากประวัติศาสตร์ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับและจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็สร้างรัฐทหารนะรัฐอมาตยาธิปไตยที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาในประเทศไทยโดยความร่วมมือกับประเทศอเมริกาในตอนนั้นนะฮะเป็นจักรวรรดินิยมสำคัญ นะครับเพราะว่ามันมีสงครามเย็นฮะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใน ศูนย์กลางสำคัญในการต่อต้านกับประเทศคอมมิวนิสต์สามประเทศรอบบ้านเราที่จริงตอนนั้นยังไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์นะแต่มีการต่อสู้ของประชาชนเนี่ยที่ดูเดือดเลือดพล่านก็คือประเทศลาวกัมพูชาและเวียดนามอเมริกันก็เลยมีความจำเป็นในการที่จะต้องอาศัยจอมพลสฤษดิ์ ก็เลยทุ่มทุกอย่างมาให้สฤษดิ์นะฮะ เพราะฉะนั้นสฤษดิ์นี่ก็รับใช้อเมริกันเต็มที่เลยฐานทัพต่างๆนี่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเยอะแยะ นะครับแล้วก็ว่าไปแล้วเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของพี่น้องอีสานเรานี่ถูกทำลายหรือภาคเหนือนี่ถูกทำลายแทบจะกล่าวได้ว่าโดยสิ้นเชิงสฤษดิ์นี่ปกครองโดย ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรของ คณะรัฐประหารมาตราสิบเจ็ดประหารชีวิตคนได้ครับประเทศไทยตกอยู่ภายใต้ทรราชมาในสมัยจอมพลสฤษดิ์มาจนจอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรมเนี่ยประมาณ สองพัน ห้าร้อยเจ็ด นะครับจากนั้นจอมพลถนอมจอมพลประภาสก็สืบเนื่องระบอบเผด็จการทรราชต่อมานะครับแล้วเขาบอกว่าเขาจะร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนไทยสิบเอ็ดปีฮะถึงจะร่างเสร็จ ดังนั้นเนี่ยในบรรยากาศของทั่วโลกในขณะนั้นเนี่ยบรรยากาศที่เรียกร้องเสรีภาพประชาธิปไตยเนี่ยมันกระหึ่มไปทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยไอ้บรรยากาศดังกล่าวจึงสะท้อนเข้ามาในประเทศไทยด้วย แล้วบรรดาปัญญาชนในวันนั้นนะฮะที่ไปรับเอาความคิดเสรีนิยมเนี่ยจากซีกโลกตะวันตกอเมริกาก็นำมาเข้ามาในประเทศไทยก็เลยทำให้เริ่มมีในบรรดานักศึกษามหาลัยต่างๆเนี่ยเริ่มต่อต้านนะจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมและจอมพลประภาส คราวนี้มันมีความตกต่ำของเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี่แหละ คือคนไทยเนี่ยต้องเข้าแถวนะฮะซื้อข้าวสารกินฮะ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยเลย ก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่ามีการขึ้นค่ารถเมล์เท่าตัวเอาสมมุติในวันนี้สิบ บาทขึ้นเท่าตัวก็คือยี่สิบ บาท ซึ่งต้องถือว่าฉกาจฉกรรจ์มันเท่ากับโถมทับภาวะเศรษฐกิจที่มันเสียหายหนักหน่วงในประเทศไทย แล้วก็บรรดาจอมพลทั้งหลายเนี่ยเวลาเขาถึงแก่อสัญกรรมหรือหมดอำนาจไปเนี่ยท่านไปดูสิครับจอมพลสฤษดิ์เนี่ยมีอนุภรรยานี่สามร้อยคนนะแต่ละคนที่จะมีบ้าน สองร้อยตารางวานะครับมีรถเทานุชขับหนึ่งคันและมีคนใช้หนึ่งหรือสองคนแล้วก็มีเงินเดือนฮะ สองหมื่นบาทครับเอาเงินจากที่ไหนครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเวลาจอมพลสฤษดิ์ถึงอสัญกรรมไปเนี่ยมีการฟ้องร้องกันนะครับกับเมียหลายคนของเขาเนี่ยฟ้องกันอุตลุดทั้งหมดเป็นเงินตั้ง สองสามพันล้านบาทในสมัยนู้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเขาเริ่มรู้นะครับว่าจอมพลสฤษดิ์นี่นะครับเป็นทรราช แล้วก็ไปรับเอาอเมริกันเข้ามา ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนนี่นะครับเขาไม่พอใจฮะ โดยเริ่มต้นที่กระแสของนิสิตนักศึกษาก่อนนะเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญนะครับในที่สุดเนี่ยก็มีกระแสเรียกร้องรัฐธรรมนูญนะฮะขึ้นมาแล้วก็มีนักศึกษา สิบสาม คนเนี่ยถูกจับนะฮะ แล้วก็ในสมัยจอมพลถนอมจอมพลประภาสเนี่ยเสร็จแล้วก็กล่าวหาว่ากบฏ ก็เลยทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยซึ่งไม่พอใจระบอบเผด็จการทรราชของจอมพลสฤษดิ์ถนอมประภาสเนี่ยสืบเนื่องยาวนานมาเป็นเวลาสิบหกปีก็เลยเข้าร่วมฮะ เพราะสิบสี่ตุลานี่นะครับเป็นกรณีที่มีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมมากมายมหาศาลจริงๆนะฮะ ไม่ต่างอะไรกับกรณีพฤษภาของเราตอนพฤษภานะฮะที่ เวทีผ่านฟ้าเนี่ยในวันที่สูงสุดเนี่ยผมว่าหลายแสนนะครับอาจจะ เจ็ดแปด แสน นะครับคราวนี้เนี่ยผมก็มีคลิปนี่นะฮะที่อยากจะให้ท่านได้รับชมนะฮะผมจะค่อยๆบรรยายไปตามคลิปจากสิบสี่ตุลาก็นำไปสู่หกตุลาทีหลังนะครับเพราะเขากลัวว่าเมืองไทยเนี่ยจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เลยดำเนินการปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรง นะครับผมจะค่อยๆบรรยายอาจจะมีภาพบางภาพที่ดูเดือดนะฮะต้องกราบขอประทานอภัยแต่นี่เป็นความจริงเนี่ยหกตุลาครับเขายิงปืนเห็นไหมอาวุธสงครามนะฮะแล้วเขาอยู่ในที่กำบังนะฮะยิงใส่นิสิตนักศึกษาอันนี้เนี่ย หกตุลานะครับก็คือว่ามีคนบาดเจ็บเนี่ยเขาก็หามกันออกมานะครับไอ้นี่เนี่ยฮะ นักศึกษาคนนี้เข้าใจว่าเสียชีวิตแล้วนะครับยังถูกทำทำทารุณศพนะทารุณกรรมศพ นะครับต้องขอประทานอภัยถ้าภาพมันรุนแรงแต่นี่คือความจริงและนี่หกตุลาครับ นักศึกษาอยู่ข้างในเนี่ยถูกบังคับให้ถอดเสื้อหมดนะครับเขาหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งทั้งที่ไม่มีนะฮะ ไม่มีคอมมิวนิสต์นะฮะหาว่ามียวนมีแกวมีปืน นะครับไอ้นี่สิบสี่ตุลานะครับนี่เป็นบรรยากาศของชัยชนะเพราะฉะนั้นมีการต่อสู้ของประชาชนสองครั้งนะฮะตอนสิบสี่นี่ชนะนะฮะคือหลังจากชนะแล้วเนี่ยทหารไม่กล้าแต่งเครื่องแบบตำรวจไม่กล้าแต่งเครื่องแบบดังนั้นเนี่ยเยาวชนทั้งหลายเนี่ยออกมาทำหน้าที่แทนไอ้นี่จอมพลถนอมนะครับไอ้นี่จอมพลประภาสนะไอ้นี่ พันเอกณรงค์นะครับในวันนั้นเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่านะฮะมีคนเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะขณะนี้ยังไม่มีการสืบสาวราวเรื่องและนี่ก็คือสิบสี่ตุลานะครับหลังจากเหตุการณ์สิบสี่ตุลาสงบเนี่ยนิสิตนักศึกษาประชาชนเนี่ยช่วยกันทำความสะอาดบ้านเมืองแล้วก็มาช่วยดูแลแทนตำรวจเพราะตำรวจทหารนี่ไม่กล้าออกมาเพราะว่าการที่ตำรวจทหารเนี่ยยิงประชาชนในวันนั้นนะฮะ ยิงประชาชนก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนี่มีความโกรธแค้นและชิงชังตำรวจทหารจนไม่กล้าออกมาหลายเดือนนะครับ หลายเดือนเลย นะครับไอ้นี่ กราบเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าเยาวชนของเราเห็นไหมฮะ ในวันนั้นช่วยดูแลฮะออกมาช่วยเป่านกหวีดแล้ววันนั้นเป็นวันแห่งชัยแห่งแห่งชัยชนะแต่ว่าสามปีให้หลังนะครับ นี่ตอนเดินขบวนสิบสี่ตุลานะครับตอนที่เดินออกมาจากธรรมศาสตร์ดูเหมือนจะเป็นน่าจะเป็นวันที่สิบสามนะฮะและนี่ในใน สนามหญ้า นะครับของสิบสี่ตุลาเป็นริ้วขบวนที่เรากำลังเดินออกมาจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศแห่งชัยชนะแต่หกตุลานี่เป็นบรรยากาศแห่งความพ่ายแพ้นะฮะถูกทำลายถูกบดขยี้ ไอ้นี่เดินขบวนออกมานะครับเพราะว่าทางฝ่ายขวาจัดเนี่ยคือถึงแม้นักศึกษาประชาชนเนี่ยจะชนะก็ตามเนี่ยแต่โครงสร้างอำนาจรัฐยังเป็นอำมาตยาธิปไตยอยู่คล้ายๆกับเราปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าเสื้อแดงจะชนะนะครับเลือกตั้งได้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยแต่ว่าอำนาจรัฐเนี่ยยังเป็นอำมาตยาธิปไตยในวันนั้นก็ยังเป็นอำมาตยาธิปไตยอยู่นะครับอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น สามเณรถนอมนะครับเขาบวชบวชมาเป็นสามเณรอายุป่านนี้แล้วนะฮะ บวชมาเป็นสามเณรเนี่ยดูสิครับ เออเพราะฉะนั้นแสดงว่าการตั้งใจเข้ามาของจอมพลถนอมโดยอยู่ในรูปของสามเณรเนี่ยแล้วจะมาบวชเป็นพระภิกษุเนี่ยนะครับเขาบวชที่สิงคโปร์ก่อนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยประภาสนี่ก็บวชเข้ามาทิ้งแล้วนะฮะแต่ว่าพี่น้องประชาชนสามัคคีกันสามารถยุติเขาได้แต่เที่ยวนี้นี่นะฮะไม่สามารถหยุดยั้งถนอมได้ทั้งนี้เนื่องจากรัฐบาลอ่อนแอครับคือรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยสิบสี่ตุลาชนะเนี่ยแต่ว่าชัยชนะไม่ได้อย่างลากลงไปสู่ประชาชนไม่สามารถจัดตั้งประชาชนได้นะครับดังนั้นอำนาจรัฐยังเป็นอำมาตยาธิปไตยอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นบรรดาอำมาตยาธิปไตยทั้งหลายขวาจัดทั้งหลายเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนไปเป่าหูนะครับ ไปเป่าหู นักศึกษาอาชีวะเนี่ยบอกว่าพี่ๆสิบสี่ตุลาเขาทรยศหักหลังพวกคุณพี่ๆสิบสี่ตุลาเนี่ยเขาเอาพวกคุณนี่ไปสังเวยคมกระสุนพี่ๆสิบสี่ตุลาเนี่ยคอร์รัปชันโกงกินเงินบริจาคของประชาชนซึ่งเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสีโดยสิ้นเชิง เพราะเรื่องเก่าๆนี้ยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในปัจจุบันเขาไปสร้างความแตกแยกในหมู่นักศึกษานิสิตนักศึกษากับนักศึกษาอาชีวะครับเนี่ยเป็นภาพของสิบสี่ตุลานะครับในสนามหญ้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์น่าจะราวๆวันที่สิบสองหรือสิบสาม นะครับอันนี้นี่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใครนะฮะกำลังปราศัยอยู่นะครับไอ้นี่เห็นไหมบรรยากาศภายใน สนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่สิบสี่ตุลานะครับ มากมายเหลือเกิน นะฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาเครียดแค้นชิงชังระบอบอำมาตยาธิปไตยเผด็จการทรราชของจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมจอมพลประภาสแต่ว่าเรามีเวลาแค่สามปีนะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่านะฮะจัดตั้งหรือว่าส่งทอดชัยชนะเนี่ยไปยังประชาชนได้ ดังนั้นเนี่ยอำนาจรัฐยังอยู่ในมือของพวกอำมาตย์อันนี้กำลังเข้าสู่หกตุลาแล้วนะครับดังนั้นเขาปราบเราฮะเขาสร้างความแตกแยกก่อนตอนหลังก็ใส่ร้ายป้ายสีว่าพวกเราเนี่ยนะครับไม่จงรักภักดีพวกเราเป็นคอมมิวนิสต์พวกเราต้องการเปลี่ยนประเทศเนี่ยกลายเป็นระบอบประธานาธิบดีซึ่งเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลย แล้วเขาก็ปลุกระดมนะฮะไป ถ่ายภาพนะหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งดาวสยามในสมัยโน้นนะฮะไป แต่งหน้า แต่งหน้าภาพนี่นะครับแล้วบอกว่าพวกเรานี่จะไปโค่นล้มสถาบัน นะครับไอ้นี่เป็นบรรยากาศสิบสี่ตุลานะครับตอนนี้ยังเป็นบรรยากาศสิบสี่ตุลาอยู่ นะครับอันนี้ก็มีรัฐบาล ของท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศไทยซึ่งก็ได้นะฮะก็คือได้รัฐธรรมนูญนะฮะฉบับสองห้าหนึ่งเจ็ดซึ่งมีความก้าวหน้ามากแต่นี่อาจารย์เสนีนะฮะ อาจารย์เสนีปราโมทท่านเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลในช่วงที่เกิดหกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้าผมตามถามมาโดยตลอดว่าทำไมวันที่ห้าเนี่ย อาจารย์เสนีเนี่ยไม่ประกาศเคอร์ฟิว นี่ผมเข้าใจว่าขณะนี้กำลังเป็นภาพของหกตุลาแล้วหกตุลาเป็นความพ่ายแพ้อย่างยับเยินเพราะเขาถ่ายรูปที่เราไปแสดงละครนะครับเพื่อที่จะประกาศให้ประชาชนรู้ว่ามีพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถูกแขวนคอที่นครปฐมปรากฏว่าดาวสยามนะครับแล้วก็วิวยานเกาะใส่ร้ายป้ายสีนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะหาว่ามียวนมีแก้ว นะครับหาว่ามีปืนบาซูก้าหาว่ามีอุโมงค์ใต้ดินหาว่ามีสถานีวิทยุเถื่อนอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพราะฉะนั้นเขาปลุกระดมให้ฆ่านะฮะให้ฆ่าเลยนะครับวิวยานเกาะบอกว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันนะและอาจารย์เสนีเนี่ยไม่ทราบนะฮะท่านคิดยังไงของท่านเนี่ยไม่ทราบ นะนี่ไงคือภาพสองภาพที่เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เขาไปติดโปสเตอร์เพื่อเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาต่อต้านจอมพลถนอมที่ปลอมตัวแปลงตัวนะครับมาเป็นสามเณรและบวชที่สิงคโปร์และเข้ามานะครับต้องการที่จะเข้ามาในเมืองไทย อันนี้เราก็รู้นะครับว่านี่เป็นนี่เป็นกโลบายของพวกเขานะครับแต่เราก็คิดว่าเป็นเรื่องชอบธรรมที่เราจะต่อต้านจอมพลถนอมที่เป็นจอมพลทรราชนะฮะซึ่งยังไม่มีความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการกลับเข้ามาของถนอมนี่เราต้องต่อต้านถ้าไม่ต่อต้านเนี่ยไม่ถูกต้องตามหลักการไม่ถูกต้องตามอุดมการณ์ครับเพราะเราเลยต้องต่อต้านนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงนำมาซึ่งการแขวนคอพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับไอ้นี่ยังเป็น สิบสี่ ตุลาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น คลิปวิดีโอที่ผมนำมากราบเรียนท่านเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ปนๆกันอยู่ระหว่าง สิบสี่ ตุลากับ หก ตุลาเพราะในวันนี้แยกยากนะฮะและหากว่าเป็นภาพ หก ตุลาอย่างเดียวล้วนๆนี่ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะอำมหิตมากสยดสยองมากนะครับผมจึงคิดว่า ส่วนตัวผมเองนะไม่ไม่กล้าฮะไม่กล้าที่จะนำมากราบเรียนท่านผู้ชม นะครับไม่กล้าไอ้นี่เป็น สิบสี่ ตุลานะครับนักศึกษากำลังเดินนะครับขบวนออกไปจากประตูด้าน ฝั่งท่าช้างนะครับทำเนียบท่าช้าง นะนี่อาจารย์เสนี นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น สิบสี่ ตุลาด้วยเช่นกัน นะฮะ สิบสี่ ตุลาเป็นบรรยากาศแห่งชัยชนะนะฮะแต่ หก ตุลาเป็นบรรยากาศแห่งความพ่ายแพ้นะฮะแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายอำมาตย์นะและกองกำลังติดอาวุธเถื่อนเนี่ยอำมหิตมากเอาพวกเราบางคนเนี่ยซ้อมให้อ่อนแอลงไปก่อนนะคือเรียกว่าสุดนะฮะแล้วก็เอาไปแขวนคอที่ต้นมะขามสนามหลวงเสร็จแล้วก็ใช้ไม้ตีนะฮะหรือไม่ก็ใช้เก้าอี้เหล็กเนี่ยตีจนเสียชีวิตนะครับแล้วก็สุภาพสตรีบางท่านเนี่ยก็ถูกข่มขืนจนเสียชีวิตไม่เสียชีวิตยังเอาไม้หน้าสามเหลาปลายแหลมเนี่ยนะทำร้ายเธอจนเสียชีวิตครับทำร้ายเธอจนเสียชีวิตเนี่ยนำมากราบเรียนนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ ประชาธิปไตยที่แท้จริงยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยคล้ายๆกับหลังสิบสี่ตุลาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะฮะคือพฤษภามีอะไรหลายอย่างเนี่ยคล้ายกับหกตุลานะครับก็คือว่าฝ่าย อำมาตยาธิปไตยเนี่ยเข่นฆ่าประชาชนเนี่ยอย่างอำมหิตมากเลยเที่ยวนี้ก็ยิงหัวกระจุยนะฮะเที่ยวโน้นก็ตีจนตายนะแขวนคอที่ต้นมะขามสนามหลวงไม่เพียงพอแก่ใจไม่สาแก่ใจยังตีไอ้นี่เป็นการแสดงละครนะครับเป็นการแสดงละครเพราะว่าพวกเราเนี่ย จริงๆมีเชือกรัดที่ใต้จะรักแร้นะฮะแต่ว่าสวมด้วยเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูบ่วงรัดคอเนี่ยจะจะไม่รัดอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ภาพนี้เขาถ่ายและเอาไปแต่งภาพสมัยนู้นเนี่ยเขาแต่งภาพโดยไปใช้ห้องมืดแต่งภาพนะฮะแล้วไปปรากฏในดาวสยามในตอนบ่ายวันที่ห้าตุลาผมจึงถามฮะพรรคประชาธิปัตย์ช่วยตอบผมหน่อย ประชาธิปัตย์ช่วยตอบผมหน่อยทำไมอาจารย์เสนีไม่ประกาศเคอร์ฟิวในตอนเย็นวันที่ห้าครับทำไมไม่ประกาศครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นยังเป็นสิบสี่ตุลาภาพเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นส่วนของหกตุลานี่ยังเป็นสิบสี่ตุลาอยู่นะครับ นะสิบสี่ตุลานะ คนเยอะมากเลยนะครับเยอะมากแล้วตั้งใจฟังการปราศัย นี่นี่หกตุลาแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นหกตุลาแล้วมั้งครับ เนี่ยเห็นไหมพาดหัวเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีนะครับเพราะว่าการแสดงละครนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสถาบันแม้แต่น้อยเลยนะครับแต่ว่ามีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งหรือสองฉบับเนี่ย ตั้งใจไปเปลี่ยนนะฮะคือไปวาดไปไปแต่งรูปอะทำให้คล้าย นะฮะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสร็จแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเลยนี่คือคนที่แสดงละครนะไม่มีอะไรที่เหมือนสักนิดเลยนะครับนะฮะผมก็จำชื่อเขาไม่ได้แล้วนี่คือคนแสดงละครนะคือเนื่องจากตัวเขาเบานี่ก็คือภาพการแสดงละครไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยนะครับแต่ว่าถูกหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวเนี่ยไปแต่งหน้าให้ดูคล้ายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสร็จแล้วก็ไปตีพิมพ์นะในหน้าหนึ่งเลยนะครับแล้วก็วิทยุยานเกราะเนี่ยก็ไปปลุกระดมนะขออนุญาตใช้คำว่าให้ฆ่ามันฆ่ามาเลยนะครับไอ้นี่น่าจะเป็นภาพของหกตุลาแล้วนะครับไอ้นี่อาจจะกำลังยิ้มเยาะเห็นไหมฮะกำลังยิ้มเยาะพี่น้องเราซึ่งถูกลากไปเผานะฮะ ขออนุญาตถ้ามีภาพที่ ไม่สมควรดูเนี่ยต้องกราบประทานอภัยแต่ว่าต้องการให้เราดูในลักษณะที่เป็นประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นจริงฮะเกิดขึ้นจริงผมไม่ต้องการที่จะมาให้เกิดความเสียหายกับผู้สละชีพนะพวกเขาเป็นวีรชนของเรานะครับเขาสละชีพไปเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยและต่อสู้เพื่อให้ได้ ความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมนะฮะ อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น อันนี้ก็คือ ตรงนี้น่าจะเป็นหกตุลาแล้วนะครับเพราะว่าผมเห็นบางคนแต่ว่าบางคนในนี้เป็นเสื้อเหลืองไปแล้วนะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อเขานะฮะแล้วก็คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นกาดซึ่งถูก อะไรฮะฆ่าฆ่าอย่างอำมหิตนะฮะแล้วก็ใช้ผ้าผูกคอของลูกเสือชาวบ้านเนี่ยลากศพเนี่ยประจานไปตามส, สนามหญ้านะครับของมหาลัยธรรมศาสตร์อันนี้น่าจะเป็นหกตุลาแล้วนะครับนะถือปืนไปทั้งหมดนะฮะตำรวจทั้งสิ้นนะครับข้างในไม่มีปืนแม้แต่กระบอกเดียวเลยนะครับที่เขายึดได้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเอามาจากใคร นะไอ้นี่เป็นเวทีปราศัยนะฮะแล้วถ้าที่ผมจำได้ผมไม่ได้อยู่นะฮะตอนนั้นผมไม่อยู่แล้ว นะครับผมลี้ภัยทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้วผมไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็ยังเป็นสิบสี่ตุลาอยู่นะครับก็คือว่านี่คือขบวนแถวของเรานะเยาวชนทั้งสิ้นนะครับเราเดินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเดินออกไปแล้วก็เดินไป พักครั้งแรกเนี่ยก็คือที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อรอฟังว่ารัฐบาลจอมพลถนอมรัฐบาลจอมพลประภาสเนี่ย จะปล่อยสิบสามกบฏโดยไม่มีเงื่อนไขหรือไม่ ในเมื่อเขาไม่ยอมปล่อยนะไม่ยอมปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเราก็เลยเรียกร้องต่อว่า นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเรียกร้องขอให้เขาประกาศรัฐธรรมนูญนะเราทวงรัฐธรรมนูญครับเพราะว่าเขาเนี่ยให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะให้รัฐธรรมนูญเราแต่เขาไม่ได้ให้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นหกตุลาแล้วนะครับนี่เห็นไหมปืนบาซูก้าเนี่ยเอามายิงในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปืนบาซูก้าคือปืนปืนยิงรถถังนะฮะแล้วยิงไป สามสี่ นัดนะฮะอาจจะมีภาพที่ไม่ไม่สมควรดูเนี่ยนะฮะ ก็อยากจะกราบเรียนว่าเป็นประวัติศาสตร์เฉยๆอาจารย์ป่วยนี่โดนอย่างหนักเลย มีในฐานขอโทษเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่นี่ปืนบาซูก้านะปืนยิงรถถังนะเขามายิงธรรมศาสตร์นะฮะในวันนั้นธรรมศาสตร์ไม่มีปืน นะครับปืนอาวุธสงครามไม่มีนะฮะมีคนเขาบอกว่ามีปืนพกมันมีปืนพกกระบอกหรือสองกระบอกเนี่ยนะฮะ อันนี้เข้าใจว่าจะเป็นพวกลูกเสือชาวบ้านเขาไปรวมตัวกันที่ลานอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้านะครับเพื่อที่จะนะครับระดมพลกันไปบดขยี้ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับไอ้นี่ก็คือน่าจะเป็นตอนบ่ายๆของเอ่อวันที่ห้าตุลานะฮะ นะครับห้าตุลานี่นี่น่าจะเป็นโปสเตอร์ของหกตุลาเห็นไหมเขาใส่ร้ายว่าพวกเราเนี่ยเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์เขาหาว่าพวกเราเนี่ยหนักแผ่นดินนะทั้งทั้งที่พวกเราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราต่อต้านการกลับมาของจอมพลถนอมเท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาพอะไรเป็นภาพของบรรดาพวก กองกำลังเถื่อนนะติดอาวุธเถื่อนไอ้นี่เนี่ยพวกนี้กำลังปีนเข้าไปนะเพื่อไปฆ่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตำรวจไม่ยับยั้งเลยครับ ตำรวจไม่ยับยั้งนะครับตอนนี้เนี่ยก็คืออรุณรุ่งของวันที่หกตุลานะครับภาพนี้เนี่ยจะค่อยๆให้ท่านเห็นนะถึงความอำมหิตนะของฝ่ายขวาจัดในการฆ่าพวกเรานะฮะพวกเราทั้งนั้นนะ เป็นพวกที่เรียกร้องเหมือนเราอ่ะคือต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริง ต้องการความยุติธรรมที่แท้จริงต้องการให้ประชาชนทุกคนเงยหน้าอ้าปากเดี๋ยวท่านดูนะฮะนี่ยิงฮะบาซูก้าครับปืนต่อสู้รถถังยิงเข้าไปในธรรมศาสตร์นะฮะเข้าใจว่ามีคนเสียชีวิตหลายศพนะฮะตอนที่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นตชดนะฮะ นะเข้าใจว่าน่าจะเป็นตชดยิงเข้าไปนะฮะ อ่านี่เห็นไหมยิงเข้าไปแล้วนะครับแล้วยิงหลายนัดนะฮะยิงหลายนัดผมจำไม่ได้แล้วสามหรือสี่นัดเนี่ยข้างในไม่มีการตอบโต้กลับมาเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็จะถูกกระชากลากถูออกมานะฮะมาแขวนคอมาเผาทั้งเป็นมาตอกลิ่มนะฮะผมอยากให้พวกเราเรียนรู้ไว้อย่าให้เกิดการรัฐประหารอีกอย่าให้เกิดการฆ่าคนกลางถนนอีก ผมจึงจำเป็นต้องนำมากราบเรียนฮะว่าผมเนี่ยผ่านชีวิตผมเนี่ยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วนะครับผ่านเหตุการณ์มานี้แล้วนะฮะจึงไม่ต้องการที่ให้เกิดซ้ำอีกจริงๆหกหนนะฮะในชีวิตผมเนี่ยสิบสี่ตุลาหนหนึ่งหกตุลาหนหนึ่งพฤษภาสามห้านี่นี่ตำรวจทหารทั้งนั้นนะฮะ นะตำรวจทหารทั้งนั้นเนี่ยนะเขาติดอาวุธสงครามนี่นี่เล็งยิงเลยครับนี่ เอ็ม สิบหก เนี่ยเล็งยิงเข้าไปข้างในเลยนะข้างในไม่มีอาวุธนะฮะนี่นี่ปืนบาซูก้าครับ เล็งยิงเข้าไปเลยครับเนี่ยปืนบาซูก้าไอ้นี่ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรก็ไม่รู้ขอให้ท่านผู้ชมลองไปตรวจสอบดูผมก็ไม่ทราบนี่เห็นไหมฮะปืน เอ็ม สิบหก ผมเข้าใจว่าคนเล็งยิงไม่ใช่ทหารนี่พวกเราถูกฆ่าแล้วนะฮะนักศึกษานี่ถูกฆ่าไอ้นี่ตรงบริเวณ ตรงหน้า นะครับหอประชุมใหญ่แล้วพวกเขาลุกเข้าไปนี่ทุบตีคนนี้เข้าใจว่าถูกแขวนคอแล้วตีจนเสียชีวิตนะฮะเนี่ยกระทืบใหญ่เลยนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่คือพวกกองกำลังอำมหิตนะฮะกองกำลังเถื่อนนี่น่าจะเป็นสุภาพสตรีเนี่ยถูกถูกทำลายชีวิตนะฮะไอ้นี่ถูกเห็นไหมเอามากองกันแล้วก็จุดไฟเผานะฮะ นี่เห็นไหมฮะหกตุลาเนี่ยอำมหิตเนี่ยเนี่ยพี่น้องเราที่ถูกแขวนคอไหมถูกตีนะตายแล้วนะฮะ ตีจนตายแล้วก็ตายแล้วยังทำร้ายศพอีก เราต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะฮะเหตุการณ์นี้ต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้ว วิธีการที่ไม่ให้เกิดขึ้นบรรดาทั้งหลายเหล่านี้ที่ทำได้นี่เพราะตำรวจยืนเฉยๆฮะทหารยืนเฉยๆปล่อยให้เขาทำจริงๆมันผิดกฎหมายนะฮะอันนี้ผิดกฎหมายเลยนะครับผิดกฎหมายแต่ตำรวจทหารในตอนนั้นเนี่ยยืนปล่อยให้เขาทำเห็นไหมฮะ ลงเข้าไปตีนะฮะนี่แขวนคอตายแล้วนะครับยังตียังกระทืบยังกระหน่ำศพนะฮะ อันนี้ไม่ควรทำเลยนะครับยังทำเลยดูสิฮะความอำมหิตเนี่ยเห็นไหมฮะเล็งปืนยิงผมก็ไม่ทราบนะตำรวจคนนี้ชื่ออะไรลองไปดูกันแล้วกันลองไปดูแล้วกัน นะครับเราต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วพี่น้องข้างในเนี่ยสุภาพสตรีถูกถอดเสื้อนะครับแล้วคลานนะฮะหมอบคลานอย่างกับขออนุญาตเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วมีถูกกระทืบด้วยนะฮะ นะเดี๋ยวท่านจะเห็นภาพว่าโดนโดนตีโดนกระทืบจากในภาพเนี่ยสุภาพสตรีจำนวนมากอะส่วนใหญ่เป็นน้องผู้หญิงอะโดนทำอย่างเงี้ยย่ำยีเกียรติยศเกียรติศักดิ์เนี่ยในสงครามเขายังไม่ทำอย่างนี้เลยครับไปดูสิครับ เวลายิวเขาจะฆ่านะฮะนาซีนี่เขาจะฆ่ายิวเนี่ยเขาไม่ทำขนาดนี้ฮะ เขาไม่ทำขนาดนี้เขาก็ถอดเสื้อแล้วก็นะฮะแล้วก็ไล่เข้าไปในห้อง ลมแก๊สแล้วก็เปิดแก๊สเนี่ย นะฮะนาซีฆ่ายิวยังไม่ทำลายศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์เท่ากับทรราชในสมัยโน้นนะฮะ ใครเป็นทรราชก็ว่ากันไปนะฮะลองเราไปว่ากันดูกันแล้วกันว่าใครเป็นทรราชเราต้องช่วยกันไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก นะครับต้องไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกนะฮะ แล้วพวกนี้ก็ถูกจับไปหมดนะฮะ แล้วสุดท้ายมันก็จบแบบดื้อๆก็คือ อะไรเขาเรียกอะไรนะปรองดองกันโดยไม่มีหลักการอะไรฮะคือเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นภาพที่เขาดูพวกเราถูกเผานะฮะ แล้วเขาก็ยิ้มเยาะขออนุญาตนะบางคนเนี่ย ด้วยความเคารพนะฮะ ปัสสาวะใส่ฮะ เลวทรามต่ำช้ามากเลยคนที่ทำอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงต้องกราบเรียนนะครับความจริงต้องปรากฏ และคนกระทำความผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมาย จากนั้นเนี่ยถึงจะเกิดสันติภาพได้ไอ้เนี่ยหลังหกตุลาเนี่ยทุกอย่างนะฮะมีเขาเรียกอะไรนะฮะหกหกทับสองสามในสมัยพลเอกเปรมนะครับแล้วก็มีการปล่อยคุณสุธรรมแสงประทุมนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่านิรโทษกรรมเนี่ยล้างผิดไปทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายเป็นไงฮะเกิด พฤษภา สามห้าอีกเห็นไหมฮะเกิดรสชพฤษภาสามห้าอีกยิงคนหัวกระจุยอีกฮะแล้วรสชในสมัยนั้นก็พูดเดียวกับพูดแบบเดียวกับสอชในสมัยนี้ก็คือทหารนี่ยิงขึ้นฟ้าทหารยิงด้วยกระสุนแบงค์ นะทหารยิงนี่นี่ยังทุบตีพวกเราอยู่ในรถเห็นไหมตำรวจนี่ก็แกล้งทำเป็นกระชากคุณปล่อยเขามาได้ยังไงตำรวจเยอะแยะปล่อยเขาไปกระทุบตีนะ นะตำรวจเนี่ย เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยเพราะว่าตำรวจทหารในวันนั้นเนี่ย นิ่งดูดายครับปล่อยให้บรรดาอันธพาลการเมืองนะเข้าไปฆ่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ และในวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับไอ้เรื่องคอมมิวนิสต์นี่เป็นเรื่องโกหกครับไอ้เรื่องล้มสถาบันก็เป็นเรื่องโกหกครับไอ้เรื่องที่จะสร้างระบอบประธานาธิบดีก็เป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิงสุดท้ายคนตายคนตายนี่ตายเปล่าครับคนฆ่าก็ฆ่าฟรีครับผมไม่อยากจะฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับแต่มันเกิดซ้ำหกหนเนี่ย ดังนั้นที่นำมากราบเรียนเพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะลองพิจารณาดูข้อคิดของผมท่านเห็นด้วยกับผมหรือไม่ไอ้นี่เตะเลยนะฮะเห็นตำรวจเตะไหมฮะเมื่อกี้นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกนะฮะเตะกระทืบเลยนะครับ นะไอ้นี่ย้อนมาในตอนที่กำลังบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะแล้วก็นี่ก็ย้อนมาที่ พี่น้องเราบางส่วนนักศึกษาบางส่วนเนี่ยนะครับถูกกระชากออกมาแล้วถูกตีจนตาย นะถูกแขวนจนตายแล้วถูกลากออกมาจากผ้าใบ ผู้บาดเจ็บเห็นไหมฮะเอาไปเผาทั้งเป็นนะฮะ มีบางคนเขาบอกผมนี่เห็นไหมกระทำร้ายต่อศพเนี่ยยังเป็นสุเนี่ยเป็นสุภาพสตรีนะฮะทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะถูกปลุกระดมครับถูกปลุกระดมอย่างบ้าเลือดนะฮะ นักศึกษาในธรรมศาสตร์ไม่มีความผิดอะไรเลยนะครับ เขาเพียงแต่ต่อต้านถนอมนะฮะเขาไม่ได้ต้องการโค่นล้มสถาบันเขาไม่ได้ต้องการสร้างลัทธิคอมมิวนิสต์เขาไม่ได้ต้องการสร้างระบอบประธานาธิบดีเขาไม่มียวนแดงไม่มีแกวแดงไม่มีลาวแดงไม่มีเขมรแดงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเนี่ยจับเผาทั้งเป็นเลยนะฮะ ศาลเตี้ยเห็นไหมฮะ ศาลเตี้ยครับผมจึงอยากกราบเรียนคือในขณะนี้เนี่ย นะหกตุลาผ่านไปสามสิบหกปีไอ้นี่ก็เป็นพี่น้องที่เราเสียชีวิตนะฮะถูกกระทำย่ำยีนะฮะถูกกระทำย่ำยีอีกเสียชีวิตแล้วคุณยังกระทำย่ำยีอีกเลยกระทำย่ำยีอีกเลยสามสิบหกปีไปแล้วนะครับ อายุความทางกฎหมายมันหมดไปแล้วครับแต่ว่าประวัติศาสตร์ยังจดจารึกไว้นะครับดังนั้นเราต้องไม่ให้สิ่งนี้เกิดซ้ำอีกนะฮะ ต้องไม่ให้เกิดซ้ำอีกครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดซ้ำอีกนะฮะ มันจะเกิดซ้ำอีกนะฮะ ไม่ได้ครับเราเกิดซ้ำอีกไม่ได้แล้วครับจะให้ทหารตำรวจเนี่ยบางนายบางหน่วยบางกลุ่มอะไรส่วนใหญ่จะเป็นทหารนะฮะ นะบางกลุ่มบางหน่วยภายใต้ผู้บังคับบัญชาบางคนเนี่ยยิงประชาชนสองมือเปล่านี่ไม่ได้แล้วเที่ยวนี้ใช้อาวุธสงครามยิงกันเยอะฮะ นะศาลท่าน มีคำสั่งไปหนึ่งรายแล้วคือพันคำกองนะถูกยิงด้วยทหารนะฮะถูกยิงด้วยทหารเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยผมต้องกราบเรียนท่านเห็นด้วยกับผมหรือไม่ครับว่าเราจะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบหกตุลาหรือสิบสี่ตุลาหรือพฤษภาสามห้า นะหรือเมษาพฤษภาห้าสาม นะครับหรือเมษาห้าสองซ้ำอีกต่อไปนะครับไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผม วันนี้ก็เวลาคงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับก็ได้แต่กราบเรียนนะครับว่าในปีพศของเราเนี่ยเราต้องให้ความจริงปรากฏว่าใครฆ่าประชาชน นะฮะใครสั่งฆ่าเมื่อความจริงปรากฏแล้วเนี่ยต้องเอาฆาตกรที่ฆ่าประชาชนฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชนมารับโทษทางกฎหมาย ทั้งภายในประเทศด้วยทั้งต่างประเทศด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยสันติภาพถึงจะเกิดได้นะฮะแล้วต้องเปลี่ยนโครงสร้างรัฐะที่เป็นอำมาตยาธิปไตยให้เป็นโครงสร้างรัฐะที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนะฮะการฆ่าคนหรือการให้กองกำลังเถื่อนฆ่าคนอย่างอำมหิตเนี่ยตีจนตายเผาทั้งเป็นข่มขืนจนเสียชีวิตตอกลิ่มทั้งเป็นเนี่ยจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็ เวลาในรายการก็คงหมดเพียงเท่านี้นะครับก็ขออนุญาตที่จะกราบลาพี่น้องทางบ้านเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อยาก